สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามา รับชมทางช่องไปสะปะเด้อนะครับ ก็ยังอยู่ในงานใส่ขันดอกสะดือเมืองเชียงรายนะครับเป็นวันที่ ยี่สิบสาม เป็นงานวันสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับเพราะยังมี อีก หลายๆช่วงนะครับ ก็จะตัดมาเป็นบางช่วงนะครับ มาให้ได้รับชมกัน ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงบ่าย ก่อน จะถึงภาคค่ำนะครับ ก็จะเอาบรรยากาศ ช่วงบ่าย มาดูบรรยากาศภายในงาน ของประเพณีเดือนแปดเข้าเดือนเก้าออกใส่ขันดอกสะดือเมือง ที่วัดกลางเวียงจังหวัดเชียงรายนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะครับ สำหรับ ช่วง แรกนี้ที่นำมาเสนอก็คือเป็น ช่วงกิจกรรมตอนกลางวันก็จะพาดูพาชมบรรยากาศ ภายในงานในวัดกลางเวียงนะครับก็ จะมีการ ทำบุญนะครับใส่บาตรร้อยแปดแล้วก็ทำบุญ พระประจำวันเกิดนะครับผม ผู้คนก็มากมายนะครับวันสุดท้าย มาแต่หัววันเลยนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุด วัตถุมงคลที่กองอำนวยการนะครับมีให้ ได้ ทำบุญแล้วก็ได้บูชา วัตถุมงคลกันนะครับ หลังจากเสร็จงานนี้วัตถุมงคลก็ยังมีให้บูชาที่วัดนะครับ ท่านไหนที่แวะมาเที่ยวที่วัดกลางเวียงก็สามารถ มากราบไหว้หลวงพ่อเพชรมงคลมุนีแล้วก็ไหว้เสาหลักเมือง แล้วก็มาร่วมทำบุญตามจุดต่างๆในวันปกตินะครับแล้วก็วัตถุมงคลก็ยังมีให้ บูชานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุช้างค้ำนะครับณช่วงบ่ายๆนะครับ อากาศ ก็ ร้อนนะครับผม หน้าพระวิหารหลวงนะครับ ก็จะเป็นจุด ใส่ขันดอกนะครับเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ หรือว่าจะเป็นจุดที่สองก็ได้นะครับเพราะว่า บางท่านอาจจะบูชาขันดอกเสร็จก็จะใส่ตรงพระเจ้าฝนแสนหาเพราะว่าอยู่ใกล้นะครับ แต่จุดนี้ก็คือเสาหลักเมืองนะครับเป็นจุดที่ สาม สี่และก็ห้านะครับอยู่ที่เดียวกันนะครับ ส่วน อีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับเป็นจุดที่หกนะครับ ก็ ผู้คนก็ทยอยมากันนะครับ ถ้าช่วงค่ำนี้ก็คงจะ หนาแน่นนะครับ ของวันสุดท้าย เมื่อปีที่แล้ว คืนสุดท้ายวันสุดท้ายนะครับก็ ผู้คนมาคับคั่งนะครับ บางคนก็เพิ่งรู้ข่าว วันสุดท้ายก็ชักชวนกันมานะครับ เป็นธรรมดานะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับใน ช่วงใส่ขันดอกนะครับผม ก็จะมี จุดลงทานนะครับให้เราได้ ชิมได้ทานนะครับ นักท่องเที่ยวท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็จะต้องมาแวะฝากท้องไว้ตรงนี้นะครับผม อาหารการกินก็มีเยอะแยะนะครับ มาดูร้านอาหารกันนะครับ ก็จะมีเมนูง่ายๆนะครับก็ไข่เจียวนะครับไข่เจียว ไข่เจียวราดข้าวนะครับ เป็นเมนู ที่ง่ายๆแต่อร่อยนะครับต่อคิวกันยาวเลยนะครับผม ส่วน โซนข้างในนี่ก็ มีอาหารหลากหลายนะครับมีทั้ง ของคาวของหวานแล้วก็น้ำดื่มนะครับ มาให้ บริการกันนะครับเจ้าภาพโรงทานทุกท่านผู้ใจบุญก็ มาหนาแน่นครับวันนี้ แล้วก็จะมาชมณจุด ขายของนะครับโซนนี้นะครับเป็นโซนขายของด้านหลังเต็นท์นะครับติดริมกำแพงก็จะมีของขาย หลากหลายนะครับมีของใช้ แล้วก็มีเครื่องประดับมีเสื้อผ้านะครับ มาให้เลือกซื้อนะครับ ก็จะพาเดินวนชมบรรยากาศ ภายในงานวัดนี้นะครับวันนี้ วงซอก็มาแต่หัววันเลยนะครับมาขับขานนะครับ ให้ ได้ฟังนะครับ เป็นศิลปะทางล้านนานะครับ ที่มาแสดง ในทุกๆวัน ก็จะสลับสับเปลี่ยน มีหลายคณะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซอหรือว่าเป็น ดนตรีปี่พาทย์นะครับ แล้วก็ คณะ นางรำก็สลับสับเปลี่ยน กันมา บางคณะก็มาทุกวันนะครับมาตั้งแต่วันแรกจนวันสุดท้ายนะครับก็ เพื่อจะมาร่วม รำ ถวายนะครับเป็นพุทธบูชาแล้วก็ รำบูชาเสาหลักเมืองนะครับ ก็เป็น กิจกรรมร่วม ที่ ได้จัดขึ้น แล้วก็มี แต่ละ หมู่บ้านแต่ละตำบลแต่ละอำเภอนะครับ ก็มาร่วม แสดงหรือว่า มีกิจกรรมอะไรก็ นำมา แสดงร่วมกันนะครับ ภายในงานก็ จะ อากาศร้อนหน่อยนะครับวันนี้เพราะว่า ร้อนมาหลายวันแล้วเมื่อปีที่แล้วก็ยังมีฝนตกบ้างนะครับในงานแต่ปีนี้ครับ ฝนไม่ตกสักวันเลยครับ ก็ถือว่าเป็นการดีเพราะว่า ถ้าหากว่าฝนตกนะครับ ก็คงจะเดินกันลำบากนะครับ ก็คงจะหาที่หลบฝน กัน แล้วก็ร้านคงร้านค้าก็จะอยู่กันลำบาก ถ้าจะตกก็คงจะเป็นช่วงหลังๆงานนะครับ เพราะว่าจากพยากรณ์อากาศแล้วครับก็ เขาบอกว่าจะร้อนนะครับจะร้อนมาก ก็จะ พาชมวนไปนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อเพราะว่า ก็ดู คลิปนี้ช่วงแรกก่อนนะครับแล้วก็จะมี ช่วงที่สองก็คือคลิปที่สองของงานนะครับก็จะเป็น กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ ภาคกลางคืนบ้าง มีการ เทศบ้างนะครับ ก็จะให้ครบทุกรสทุกรูปแบบนะครับผมเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วครับหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งนะครับ จะเจอกันอีกทีก็ ปีหน้านะครับ ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับว่า งาน เดือนแปดเข้าเดือนเก้าออก สำหรับปีหน้านะครับ ก็จะ ตรงกับวันที่ สาม มิถุนายนถึงวันที่เก้านะครับ ปีหน้านะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ตารางออกมาแล้วนะครับ ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนนะครับก็รอ ติดตามข่าวสารทางช่องไปสปะเดอร์ได้นะครับก็จะ บอกกล่าว ก่อนวันงานจะแจ้งมา ให้ได้ทราบกันนะครับว่า งานจะมีกำหนดการตรงอย่างที่พูดไหม และเมื่อได้ฟังข่าวสารแล้ว ท่านไหนที่สนใจอยากมาเที่ยวมาใส่ขันดอกก็ เชิญนะครับผมปีหน้านะครับเจอกันนะครับ ยูทูบเบอร์นะครับ ปีนี้ก็มี หลาย หลายคนนะครับยูทูบเบอร์หลายคนมาถ่ายทำนะครับ ไปสปาเดอร์ก็ช่องหนึ่งนะครับที่มาถ่ายทำในงานนี้นะครับทุกๆปีนะครับ เรียนเชิญนะครับยูทูบเบอร์ทุกท่านนะครับทั้งเก่าทั้งใหม่ปีหน้านะครับฟ้าใหม่ มา ร่วมสืบสานเผยแผ่วัฒนธรรมแบบล้านนา นะครับให้โด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับผมมาช่วยกัน นะครับยินดีนะครับยินดี มาแอวทางเหนือนะครับมาแอวทางเหนือ มาม่วน มาม่วนกัน นะครับ นี่ครับโรงทานอาหารหลากหลายนะครับก็ วันนี้ก็สลับสับเปลี่ยน คิวยาวเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ลองชิมสักร้านนะครับมัวแต่ถ่ายนะครับ พอถ่ายเสร็จอีกทีเอาโน่นนะครับค่ำ หมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่พวกน้ำดื่มนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร ส่วนโรงทานน้ำดื่มก็จะอยู่ โน่นนะครับตรงข้ามกับอุโบสถนะครับอยู่คนละฝั่งกัน นะครับ น้องๆทหารก็มาช่วย ตลอดทั้งงานเลยครับเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ ก็จะเดิน ชมไปในงานนะครับฟังเสียงซอบ้าง นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น ซอนะครับนี่ที่มุงยาคานะครับเป็นผามซอ ส่วนซ้ายมือนะครับตรงเสาหลักเมืองก็จะเป็น กลุ่มคณะ ดนตรีนะครับที่มาร่วมในงาน ตรงจุดนี้ก็จะเป็นร้านค้าของ อาจารย์ต๋องนะครับ มาทุกปีนะครับวันนี้ก็จะมีไก่ทอดนะครับ แล้วก็หลากหลายนะครับโน่นนะครับ โต๊ะยาวเลย นะครับ ท่านไหนที่มานะครับ ก็คงจะรู้นะครับว่า ร้านนี้โด่งดังแค่ไหนนะครับอาจารย์ต๋องนะครับนำทีมอาจารย์ต๋องลูกศิษย์ลูกหามาเยอะนะครับ ด้านนี้ก็เป็นด้านพระวิหารนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็นวงดนตรีที่ว่านะครับเป็นคณะดนตรี เฮือนดนตรีสีเขียวนะครับ ก็มาช่วยทุกวันนะครับ นี่ครับแต่ก่อนกลายเป็น จุดที่ใส่ขันดอกจุดแรกนะครับ พอช่วงท้ายๆก็จะย้ายเป็นจุดที่สองเพราะว่า มันอยู่ใกล้กับ จุดที่บูชาขันดอกนะครับ จุดที่หนึ่งก็จะสะดวกสบาย ผู้คนก็ มากันเยอะนะครับสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาบ้างนะครับ วงดนตรีก็ ทยอยเล่นนะครับ เล่นบ้างหยุดบ้าง ก็จะพาเดินชมไปฟังเสียงดนตรีไปนะครับเล่นสดนะครับวงคณะดนตรีนะครับแล้วก็ การขับซอที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับเสียงอาจจะแทรกเข้ามาก็ได้เป็นบรรยากาศของงานวัดนะครับ
เจริญพระพุทธมนต์สวดพระคาถาบทแสนห้า
นะครับไม่ ได้ ตัดออกเหมือนคลิปก่อนๆนะครับคลิปก่อนๆก็จะมี
และในค่ำคืนในวันนี้ทั้งคณะเจ้าภาพเก้าเจ้าศรัทธา
ตัดออกบ้างนะครับ
ผู้มีเกียรติคนเฒ่าคนแก่อุบาสกอุบาสิกา
พอตัดออกปุ๊บเรามานึกดูว่าเออคนฟังเขากำลังฟังได้อรรถรสบางทีนะกำลังเพลินแล้วก็สะดุดสะดุดเลยนะเพิ่งมาคิดได้นะครับ
เจิญขึ้นมาพยายมนต์ และสดับรับฟังพระธรรมเทศนาถวายจตุปัจจัยไตยทาน
มีโอกาสฟ้าใหม่ปีหน้าจัดเต็มนะครับจะไม่
ฮับปอน ฮับน้ำพระพุทธมนต์
ลบเสียงอะไรออกเลยนะครับมีแต่จะเพิ่มนะครับ
จากพระภิกขุสังฆเจ้า พร้อมเพรียงกันนะครับ
นะครับใส่ขันดอกกัน เพื่อให้ได้อรรถรสนะครับ การแต่งกายก็จะเป็นแบบนี่ครับร่วมสมัยนะครับทั้ง แบบ ล้านนาแบบพื้นบ้านแล้วก็ ร่วมสมัย นะครับนี่ น้องๆก็กำลังเล่นกันนะครับ เล่นไป พอช่วงค่ำก็จะเล่นนะครับช่วงนี้ก็จะเล่นนะครับบรรเลงไปเพื่อ ไม่ให้บรรยากาศมันเงียบเหงานะครับงานวัดนะครับก็คืองานวัดนะครับ งานใหญ่ๆอย่างนี้ มีดนตรีมีมหรสพนี่ครบครันนะครับผม แต่ละภาคก็จะไม่เหมือนกันนะครับทางภาคเหนือก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนภาค อื่นๆก็ไม่รู้ว่าจะมีวงดนตรีแบบนี้เหมือนกันไหมครับแต่ที่แน่ๆคือทางภาคอีสานนะครับจะเป็นหมอลำแน่นอนเลยนะครับ เพราะ เป็นประเพณีเป็นธรรมเนียมของทางภาคอีสานนะครับ มีหมอลำบ้างมีภาพยนตร์บ้างนะครับ แต่ทางเหนือของเราก็จะ เป็นดนตรีมีซอนะครับ แต่ละภาคก็ไม่เหมือนกันนะครับการจัดมหรสพใช่ว่าจะ เหมือนกันทุกภาค เพราะว่าแต่ละภาคก็ต้องมีเอกลักษณ์ ของแต่ละถิ่นนะครับ เช่นอาหาร ก็เหมือนกันเพลงก็เหมือนกันนะครับแต่ละ ถิ่นแต่ละภาคก็จะไม่เหมือนกันนะครับอาหารที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภาษาที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพลงก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเพลงทางเหนือเพลงทางอีสานเพลงทางใต้นะครับ ตัวเพลงทางภาคกลางนะครับก็ จะเป็นคนละสไตล์กันนะครับ โรงทาน แวะมาที่ใดนะครับก็ยังคึกคืนอยู่นะครับโรงทาน วนมาสองรอบสามรอบแล้วก็ ยังคึกคืนนะครับผู้คนก็ยังหลากหลาย อยากจะให้ดูบรรยากาศแล้วก็ดูวัด ว่าสวยงามแค่ไหนนะครับวัด มีลวดลายยังไงมีพระธาตุสวยแบบไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม ว่าชอบจุดไหนของวัดนะครับชอบการแสดงแบบไหนนะครับชอบอาหารแบบไหนนะครับผม นี่ก็จะเป็น น้ำดื่มเป็นน้ำส้มนะครับ
ระ คณะสงฆ์ทุกรูปด้วยความเคารพนบน้อม
ถัดมา ก็จะเป็น น้ำ
ซึ่งประกอบด้วยอาจารย์พระมหาสมศักดิ์สุภเมธีวัดสายขาว
ดื่มเหมือนกันนะครับ เจ้าภาพมาจาก วัดร่องเสือเต้นนะครับ
พระอาจารย์อมร วัดนำโพ อาจารย์พระครูพิสารสังวรคุณวัดล้อมหล่อ
จัดโรงทาน มาร่วม ในงานวัดกลางเวียงงานใส่ขันดอก
อาจารย์พระมหาอนันต์สิริวัฒโน
สะดือเมืองหรือว่าเสาหลักเมืองนะครับเชียงรายของเรา
วัดดงหาดนาค พระอาจารย์พระมหาวสวัตนันทธรรมวโร
มีขนมจีนนะครับขนมจีนมีน้ำยา
วัดธรรมาอำเภอเชียงของ
ขนมจีนน้ำยามีแทบทุกวันนะครับสลับสับเปลี่ยนกัน
พระอาจารย์พระใบฎีกาจริพงศ์สุมังคลยาโน
นะครับผมอร่อยทุกวันอร่อยทุกร้านนะครับ
วัดเทพประสิทธิ์ พระอาจารย์พระอธิการณัฐกิจโสภณเมธีวัดไทยสถิต
ที่ได้มา
พระอาจารย์เซงกินกตกิจโท วัดอยู่กลางอำเภอเชียงของ
เครื่องดื่มนี้จะ
พระอาจารย์ใบมหาเถระทุกรูปนำ
มีคนมารับเยอะนะครับเพราะว่า อากาศร้อนนะครับ
ทางพระพุทธศาสนาในค่ำในวันนี้ทรงรับบันทึกข่าวสาร
อย่างไข่เจียวนี่ก็ ทำแทบไม่ทันนะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ
ปีหน้าสงสัยจะ จัดมาสักห้าเตานู่นนะ ห้าเตา นะครับ แล้วแต่เจ้าภาพนะครับผม ถ้าเจ้าภาพ ได้ดูคลิปนี้ก็ จัดไปเลยนะครับห้าเตาปีหน้า มา ร่วมเป็นเจ้าภาพ ช่วยกันนะครับได้บุญได้กุศลนะครับนี่ครับพระธาตุช้างคำ หลังพระวิหารหลวง ข้างๆกันไปก็จะเป็นอุโบสถนะครับ
ขอบคุณละน้ำส้มของพี่
สวยงามนะครับผม
ที่เปิ้ลก็ได้เอามา ปั่นตึงละจ้างจอละจ้างปีกินกับกระเตตีวอกมานคร
กลางวันก็สวยไปอีกแบบนะครับกลางคืนก็สวยไปอีกแบบ นะครับ
ขอบคุณน้ำสมุนไพรคุณ ว่าเป็นซับซ้อนน้ำสมุนไพรจะตั้งละนรสิงห์เต็นเฮาก็ใจเมื่อมานั่งกลางตามน้ำส้มพันของเส้นก็จ้าง
ก็จะเดินดู ไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะ
ไข่เจียวกัน
พูดอะไรนะครับ นึกไม่ออกนะครับก็จะพูดวนไปวนมาอย่างนี้นะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อ
ขอบคุณ คนงามเอาน้ำส้มคั้นมาปั่น
ก็ รับชมรับฟัง
ตี
เป็นกำลังใจ
กลางจ้า
ให้กันนะครับ
เอา
ครับ
จะที่
ไปสะปะเด้อก็เป็น
น้ำส้ม
YouTube มือใหม่
มา
นะครับก็เพิ่ง
ขอ
ผ่านกฎมาได้ สี่เดือนนะครับ สี่เดือนที่ผ่านมานี่ครับนี่ก็ครบสี่เดือนนะครับ ก็กำลังเปิดสร้างรายได้นะครับล่าสุดได้มาแล้วครับ ห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญนี่คือ สี่เดือนนะครับที่ผ่านกฎมานะครับสี่เดือน ก็อดทนนะครับกว่าจะครบร้อยเหรียญก็ ทำคลิปไปนะครับก็ได้กำลังใจจาก ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยครับ ถ้ารับชมแล้วก็ สำหรับกำลังแรงใจที่ดีที่สุดที่จะทำให้ ช่องเราไปได้ มี รายได้ได้ก็คือโฆษณานะครับ แล้วก็การรับชม รับชมคลิปจนจบนะครับ ก็จะเป็น ส่วนที่จะช่วยให้ ช่องเราไปได้นะครับ ท่านที่ทำ YouTube ก็คงจะรู้ดีนะครับ เขาเรียกว่าน้ำใจนะครับเป็นมารยาทในการดู ในการชมนะครับ ดูโฆษณาอย่าข้ามโฆษณานะครับก็ ไม่บังคับนะครับก็ว่าแต่ ก็อยากจะให้ กำลังใจกันนะครับไม่อยากจะ ให้ดูแล้วข้ามแล้วก็ ดูไม่จบบ้างดู นิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ปิดนะครับก็ไม่ได้อะไรนะครับทำทั้งปีทั้งชาติก็ไม่ได้นะครับ ร้อยเหรียญ ถ้ามีคนดูแบบนี้นะครับ แต่คิดว่า ท่านผู้ชมที่เข้ามา เอฟ ซี ที่เข้ามาก็คงจะ ไม่ใจร้ายนะครับคงจะมีเมตตานะครับเมตตาต่อกัน ให้กำลังใจกันด้วยการดูโฆษณานะครับ หรือว่าดูคลิปจนจบนะครับ แล้วก็มีการกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดไลค์ก็ดีนะครับ กดแชร์ก็ยิ่งดีนะครับ กดเข้าไปเลยครับ สำหรับช่วงนี้ก็ จะเดิน รอบรรยากาศช่วงค่ำนะครับ เวลาตอนนี้ก็ ด้านบนพระวิหารก็กำลังทำพิธีนะครับเตรียมเตรียมพิธี เพื่อจะ สวดเจริญพระพุทธมนต์กันเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะ รอช่วงเวลาภาคค่ำ ก็จะดูบรรยากาศภายนอกของพระวิหารกันไปก่อนนะครับผมสำหรับ การชมการใส่ขันดอกนะครับผมของงานประจำปีประเพณี เดือนแปดเข้าเดือนเก้าออกใส่ขันดอกสะดือเมืองเชียงรายนะครับจัดที่วัดกลางเวียงนะครับก็พูดย้ำอยู่เสมอนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับมานะครับ มาใส่ขันดอกกันปีนี้ไม่ทันก็ยังว่านะครับผมปีหน้าเจอกันใหม่นะครับจัดทุกปีนะครับผม จุดนี้ก็จะเป็นเสาหลักเมืองนะครับ ของบริเวณนี้นะครับผมก็ เริ่มค่ำแล้วนะครับผมดูท้องฟ้านะครับ เริ่มค่ำแล้ว เริ่มเปลี่ยนสี ก็ จะใกล้ถึงเวลา การแสดงณลานตรงนี้นะครับ ลานด้านข้าง พระวิหารหลวงนะครับก็จะเป็นลานกิจกรรมนะครับเพื่อ ให้นักแสดงนะครับนางฟ้อนนางรำนะครับและการแสดงต่างๆนะครับ มาอยู่ณจุดนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะมายืนรอกันเพื่อ จะรอชมก็อยู่ณจุดนี้นะครับใส่ขันดอกก็จุดนี้นะครับยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิป หลังๆด้วยนะครับท่านไหนที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ก็ย้อนไปดูคลิปต้นๆนะครับตั้งแต่เปิดงานนะครับงานแถลงข่าวนะครับว่าเขาพูดเกี่ยวกับอะไรมีประวัติยังไงช่วงนี้ก็ได้เวลานะครับหกโมงเย็นนะครับ สิบแปดนาฬิกานะครับเตรียมพร้อมที่จะ สวดเจริญพุทธมนต์แล้วครับผม
เชิญคุณคล้องคอ
ก็จะพาแวบเข้ามาแป๊บหนึ่ง
ดาว เนตรผาง
นะครับ
ได้ถวายขันดอก
พอให้รู้ว่าด้านใน
หน้าองค์พระประธาน
เขา
ในการนี้ขอเรียนเชิญคุณสายสุนีสอนเจริญ
มีพิธี ยังไงทำยังไง นะครับ
ได้เข้าถวายขันดอก
ด้านหน้านี้นะครับเป็นหลวงพ่อเพชรมงคลมุนีนะครับองค์พระประธานใหญ่
เรียนเชิญคุณกัญญา หนักกุล ได้เข้าถวาย
ที่
ขันดอกได้เข้าถวายขันดอก
ทุกคนมาแล้วต้องขึ้นมากราบ มาไหว้มาขอพร
โดยใช้วิธีการเอามือเอื้อมขึ้นไปแตะนะครับเด้อและขันดอกแล้วอธิษฐานยอถวายองค์พระประธาน
นะครับ ก็ ท้ายสุดของ
หลวงพ่อเพชรมงคลมุนี
คลิป วันที่ ยี่สิบสาม ช่วงแรกก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม มาให้กำลังใจกันนะครับ มาดูประเพณีทางล้านนาของเรานะครับผม ก็รอติดตาม คลิปช่วงที่สอง ของงานใส่ขันดอกสะดือเมืองนะครับ ก็ชื่องานก็ ชื่อว่าประเพณีเดือนแปดเข้าเดือนเก้าออกใส่ขันดอกเสาสะดือเมืองเชียงรายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะต้อง ลากันไปด้วย การใส่ขันดอกนะครับของนักท่องเที่ยวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับผม กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามช่องไปสะปะเด้อนะครับรักน้อยๆแต่รักนานๆนะครับผม สำหรับ คลิปวันที่ยี่สิบสามนะครับช่วงแรกก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านครับผม